กราบสวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนนะครับวันนี้มูเทอร์ที่กับวิขามาเล่านะครับพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับวันอาทิตย์นะฮะของห้างดังห้างหนึ่งในกรุงเทพนะครับ บอกได้เลยว่าบรรยากาศมันก็เงียบก็เงียบจริงๆนะฮะเศรษฐกิจนะครับแต่วันนี้นะครับผมก็จะเล่าเรื่องกรรมบางเรื่องให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศของห้างไปด้วยนะครับว่า ตอนนี้ นักท่องเที่ยวเนี่ยเงียบนะฮะมีแต่คนไทยที่จะช่วยเหลือกันเองนะครับ แล้วบางทีนะฮะเขาบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยอยากให้คนไทยจับจ่ายใช้สอย นักเศรษฐศาสตร์นักเศรษฐกิจก็บอกให้กอดเงินเอาไว้เก็บเงินสดเอาไว้นะอย่าใช้นู่นใช้จ่ายนี่นี่นะครับ มันก็เลยทำให้เนี่ยทุกอย่างเนี่ยเนี่ยฮะเงียบเลยนะนี่วันอาทิตย์นะฮะจริงๆมันควรจะคึกคักมากกว่านี้ด้วยนะฮะแล้วซึ่งห้างเนี้ยก็เป็นห้างที่ว่าเออก็ อ่าเป็นคนที่ครอบครัวมาเดินกันเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีให้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในห้างนี้ได้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องกรรมอย่างหนึ่งนะฮะหรือวิบากกรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรนะครับซึ่ง อันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมไปดูหนังภาพยนตร์อันหนึ่งนะของต่างประเทศนะหนังฝรั่งนะครับ แล้วก็ได้เห็นเรื่องราวที่เขาทำเล่าให้ฟังเนี่ยพอมาวิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องกรรมของเจ้ากรรมนายเวรที่ผมดูกรรมให้ทุกคนฟังเนี่ยเล่าให้ทุกคนฟังหรืออ่าคนที่เขามาดูกรรมฟรีที่สุขในฌานการ์เด้นเนี่ย มันจะมีบางอย่างที่มันเหมือนกันเลยนะครับซึ่ง มันตอบได้ยากนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันให้ย่อๆแล้วจะได้ดึงเข้าไปในเรื่องของเจ้ากรรมนายเวรซึ่งหลายๆคนผมบอกได้เลยนะครับว่าถ้ามันเป็นไปตามชะตากรรมหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเลี่ยงยากมากเลยแต่มันมีโอกาสที่เราจะได้บุญกุศลที่เราเคยได้ทำในปัจจุบันที่เราหมั่นสร้างในปัจจุบันเนี่ย มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยช่วยเราได้แต่ช่วยเราเนี่ยมันก็โอกาสที่จะรอดจากกรรมนี่ยากเหมือนกันนะแทบเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเรายังไม่รู้เจ้ากรรมนายเวรหรือไม่ขออโหสิกรรมนายเวรนะ ผมบอกเลยโอกาสยากที่เราจะหลีกเลี่ยงชะตากรรมหรือผลกรรมที่เราเคยทำในอดีตชาติและเราต้องรับผลในชาตินี้นะครับเรื่องมีอยู่ว่านะมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะผู้หญิงดำนะฮะเป็นผิวดำนะคนหนึ่งนะครับ ด้วยชะตากรรมของเขาเนี่ยเขาลำบากมากเลยนะครับเงินก็ไม่มีนะครับแล้วตอนหลังก็ตอนหลังก็ท้องนะท้องเสร็จแล้วสามีก็ทิ้งนะ แล้วด้วยการที่ว่าชีวิตเขาลำบากเนี่ยเขาก็ไม่มีเงินที่เขาจะดูแลตัวเองนะก็ทำให้ตอนที่เขาจะคลอดเนี่ย หมอเนี่ยก็รู้แล้วว่าเด็กคนนี้พิการ ตั้งแต่ตอนที่ว่าอ่ากำลังจะออกมาเนี่ยหมอก็พยายามจะให้เขาทำแท้ง แต่เขารู้ว่าหมอพยายามจะบังคับให้เขานั่งซึ่งถ้านั่งปุ๊บเด็กจะคอหัก เขาก็ฝืนเขาไม่นั่งเขาก็ต้องการให้เด็กคนนี้ออกมาซึ่งเขารู้แล้วในใจแล้วแหละว่าต้องมีอะไรผิดปกติเกี่ยวกับลูกเขาแต่เขาก็ไม่ทำตามที่หมอบอกนะก็คือไม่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 ยอมให้ลูกเขาตาย ลูกออกมาลูกเขามีความพิการ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยทั้งเรื่องอะไรต่างๆนานาเนี่ยซึ่งมันต้องใช้เงินในการรักษา ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขาเนี่ยจะต้องพาลูกไปโรงพยาบาลตั้งแต่เล็กๆแล้วไปโรงพยาบาลเพื่อจะรับยาพิเศษจากรัฐบาลนะครับ แต่ด้วยการที่ชะตากรรมเขาอ่ะขัดสนมากเงินก็ไม่มีไปรับจ้างก็ได้เงินก็ถูกเจ้านายกลั่นแกล้งบ้างอะไรบ้างนะทำงานหลายหลายงานเลยแต่เงินก็ไม่เคยพอใช้เงินไม่เคยพอเลี้ยงดูค่าเช่าก็ไม่มีที่จะจ่ายค่าห้องด้วย แล้วเจ้าของห้องก็พยายามจะไล่นู่นไล่นี่เขากดดันทุกอย่างเลยนะครับแล้วผู้หญิงคนนี้สุดท้ายเนี่ย เขาก็อ่า ลูกเขาตาย แต่ด้วยพอลูกเขาตายเนี่ยเขารับสภาพว่าลูกตายไม่ไหว ตัวเขาเองเหมือนคนจิตแตกนะฮะคือคือสติแตกแหละก็เลยเหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะเขาก็เสียใจมากๆนะแต่เขายอมรับไม่ได้ว่าลูกเขาตาย ตอนออกจากโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็กอดผ้าผ้าของลูกเขาอะนะเขาก็คิดว่าลูกเขายังอยู่นะเขาก็พากลับบ้าน ตอนนั้นเองเนี่ยเขายังใช้ชีวิต เหมือนกับลูกเขาอยู่แต่คนเนี่ยมันเหมือนกับจิตมันแตกนะมันก็ล่องลอยตัวมันก็ทำงานแบบไม่ค่อยได้งานก็ลอยนู่นนี่สมองก็แบบ เหมือนเหมือนเหมือนเบลอร์นะครับดังนั้นก็เลยถูกเจ้านายเนี่ยดุว่าด่าอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ แล้วความรู้สึกเก่าเขาก็ย้อนกลับมาโทรศัพท์มาเมื่อไหร่เขาก็คิดว่าโทรศัพท์อันนั้นเป็นของทางโรงเรียนลูกนะ ทั้งทั้งที่ไม่ใช่โทรศัพท์ของโรงเรียนลูกเลยโทรศัพท์ของอะไรก็ไม่รู้เขาก็รับมาเขาคิดว่าคุยกับลูกนู่นนี่ เขาก็คิดว่าทางโรงเรียนจะโทรมาเพื่อจะขอเงินค่าอาหารกลางวันของลูก ซึ่งเขาอ่ะก็พยายามหาแล้วก็ไม่มี สุดท้ายเนี่ยกรรมมันก็พยายามกลั่นแกล้งเขาทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเนี่ยต้องทุกข์หนักๆเลยคนที่เคยเจอชะตากรรมกลั่นแกล้งเหมือนคนมีกรรมการฝ่ามือหรืออย่างที่ผมเจอเนี่ยผมบอกเลยนะครับมันบีบคั้นเราทุกอย่างเลยผู้หญิงคนนี้ก็เช่นกันนะครับจนสุดท้ายเนี่ย เขาเนี่ยก็ถูกไล่ออก พอถูกเจ้านายไล่ออกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะขอเงินเจ้านายบอกว่าทำงานผิดพลาดอย่างนี้ยังมีหน้าจะมาขอเงินฉันอีกเหรออะไรเงี้ย เขาบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะได้เจ้านายบอกว่าได้งั้นฉันจะจ่ายเป็นเช็คเธอไปรออีกสามวันเขาบอกสามวันเขารอไม่ได้เขาต้องเอาเอาเงินวันนี้เลยต้องเอาเงินไปจ่ายให้กับลูกค่าอาหารกลางวันลูกลูกเขาจะได้มีกิน ซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าลูกเขาตายไปแล้วนะแต่เขายังยึดติดภาพเดิมอยู่ เห็นไหมครับว่าบรรยากาศทุกอย่างมันโยงใยมาให้เขาเนี่ย ยังต้องรับความทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็จะไปธนาคาร เพื่อจะไปเบิกเงิน ธนาคารเขาก็บอกธนาคารว่าตอนเนี้ยในบัญชีเขาไม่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 พอที่จะกด เอ ที เอ็ม ได้เขามีแค่ไม่กี่เหรียญเขาอยากจะเบิกเงิน ธนาคารก็บอกว่าก็ได้แต่คิวยาวเขาบอกเขามีเวลาน้อยเพราะจะถูกเจ้านายบังคับอะไรของเขาไม่รู้นะ เหมือนโดนกดดันทุกอย่างคนนั้นก็ไม่ได้เงินไม่ได้เบิกเขาก็เลยกลับไปหาเจ้านายเพื่อจะไปเอาเช็ค ไปขอเช็คจะไปอ้อนวอนอะไรก็ตามตอนที่กำลังจะไปขอเช็คเจ้านายเนี่ยเจ้านายมีเช็คแล้วนะ แต่ไม่ยอมให้กำลังนับเงินอยู่ อยู่ๆโจรก็เข้ามาไอ้โจรเข้ามาเนี่ยมันก็เห็นไอ้ผู้หญิงคนนี้ยืนอยู่ มันก็เรียกผู้หญิงคนนี้จากป้ายชื่อที่ติดที่หน้าอก บอกว่าให้เอาเงินที่มันเจ้านายกองไว้อยู่นับเงินเนี่ยในตู้เซฟเนี่ยเอามาใส่ในกระเป๋าที่ของไอ้โจรคนนั้นมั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 นมา แล้วให้เอาใส่กระเป๋าของที่ผู้หญิงคนนี้ถือมาด้วยซึ่งเป็นกระเป๋าของลูกนะ ทุกอย่างมันเหมาะเจาะหมดเลยเห็นไหมฮะเหมาะเจาะที่ให้ผู้หญิงคนนี้รับกรรม เมื่อผู้หญิงคนนี้คิดว่าจะต้องโดนโดนแย่งเงินแย่งเช็คแย่งเงินด้วยผู้หญิงคนนี้ก็ยื้อแย่งกับโจร ก็เลยยิงโจรตายพอยิงโจรตายเสร็จ ไอ้ผู้จัดการแทนที่จะเห็นความดีของผู้หญิงคนนี้ กลับไปคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพวกเดียวกับโจรแล้วก็บอกว่าแกเป็นพวกเดียวกับโจรวางแผนจะมาปล้นฉันใช่ไหมแกจะแก้แค้นฉันใช่ไหมเนี่ยโจรมันรู้จักชื่อแกผู้หญิงคนนั้นบอกว่าก็เขาเรียกชื่อฉันจากป้ายชื่อที่ติดหน้าหน้าอกแกไม่ต้องมาแถฉันจะแจ้งตำรวจให้แกติดคุกหัวโตแกจะได้ไม่ต้องทำงานอย่างนี้อะไรก็สารพัดเลย ผู้หญิงคนนี้ ยิ่งสติแตกกว่าเดิม พอผู้จัดการโทรไปหาตำรวจนู่นตำรวจนี่ผู้หญิงคนนี้ก็เลยลั่นไกยิงผู้จัดการตาย แล้วก็เอาเช็คไปเช็คของตัวเองนะแต่เงินวางนี่เยอะแยะเลยนะมากกว่าสิ่งที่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 ผู้หญิงนี้มีอยู่ในเช็คอีกนะ ผู้หญิงนี้ก็ไม่เอาเพราะจริงๆเขาไม่ได้เป็นโจรอ่ะเขาก็เอาแต่เช็คแล้วเขาก็อ่ะไปเพื่อจะไปขึ้นเงินพอจะไปขึ้นเงินเขาก็ดันเอาปืนถือไปด้วยแต่ไว้ในกระเป๋านะใส่ในกระเป๋าพอไปถึงธนาคารเขาก็บอกให้พนักงานธนาคารเอาเช็คมาขึ้นเงินให้หน่อยพนักงานบอกว่าขอบัตรประชาชน ผู้หญิงคนนั้นบอกว่าบัตรประชาชนเขาถูกตำรวจยึดไปเพราะตำรวจเนี่ยบอกว่าอ่าใบบัตรประชาใบขับขี่เขาหมดอายุแล้วอย่างงุ้นอย่างนี้ก็ยึดรถแล้วก็ยึดบัตรประชาชนเข้าไปเขาไม่มีบัตรประชาชนอะไรทั้งสิ้น เขาบอกฉันแค่ต้องการจะมาเบิกเงินเพื่อเอาเงินไปให้ค่าอาหารกลางวันลูก พนักงานธนาคารบอกว่าไม่ได้ให้ไม่ได้ ก็เลยให้ไปเรียกผู้จัดการมาผู้จัดการมาก็พยายามจะช่วยแต่ก็ยังไม่ทันได้ช่วยผู้หญิงนั้นก็คว้าปืนออกมาตั้งบอกว่าฉันแค่ต้องการเงินที่ฉันเอาเช็คมาขึ้น พนักงานก็กดสัญญาณไปที่สถานีตำรวจว่ามีการเกิดการปล้นธนาคารขึ้นอะไรขึ้นมา ตำรวจก็พา อ่าตำรวจมาล้อมธนาคารไว้เลยเห็นไหมครับว่าบรรยากาศมันสร้างมาให้ผู้หญิงคนนี้รับกรรมล้วนๆเลยทั้งๆที่ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้คิดจะมาปล้นธนาคารด้วย ทุกอย่างมันสร้างบรรยากาศเอื้อให้หมดเลย พอสุดท้ายเนี่ย แต่บุญกุศลที่ผู้หญิงคนนี้แม้ว่าไม่เคยได้สร้างทานบารมีเลยถึงเกิดมายากจนสุดๆอย่างเงี้ยถูกกดดันสุดๆอย่างเงี้ยถามว่าทำไมเขาต้องถูกทิ้งนั่นคือกรรมหนึ่งที่เขาถูกผู้ชายทิ้งเพราะเขาเคยทำไว้ด้วยความที่เขาคิดว่าตัวเองเก่งเกิน ถามว่าทำไมเขาเสียลูกก็เพราะว่ามันมีวิบากกรรมที่เขาเคยทำกับลูกนั่นคือเศษกรรมส่วนหนึ่ง ถามว่าชีวิตเขาจะต้องถูกกักขังติดคุกไหมมันคือสิ่งที่เขาต้องถูกกักขังติดคุก แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เขาจะต้องถูกยิงตายด้วยซ้ำแต่ด้วยสิ่งที่เขาเป็นคนที่มีน้ำใจ ถามผมบางคนบอกว่าอ้าวอาจารย์หนูมีน้ำใจทำไมหนูเกิดมายากจนก็ผู้หญิงคนนี้ก็มีน้ำใจมีน้ำใจยังไง เพราะว่าในหน้าห้องเช่าเขาจะมีคนพิการนั่งอยู่ในรถเข็นทุกเช้าคนพิการคนนี้ก็จะต้องนั่งขอทานอยู่แต่ไม่มีใครให้นะ มีแต่ผู้หญิงคนนี้ที่ใจอ่อนเอาเงินให้ทุกวันเงินที่เขามีเศษเหลือจากเงินที่เขากินแต่ละวันเนี่ยเขาก็ให้คนนี้ทุกวันแล้วก็บอกให้ไปซื้อข้าวกินไปซื้อข้าวกินนะอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่มีใครให้ ทั้งทั้งที่ตัวเองไม่มีตัวเองยังมีน้ำใจแปลว่าผู้หญิงคนเนี้ยถือว่าเป็นคนดีไหมถือว่าเป็นคนดีแล้วทำไมความดีไม่ช่วยเขาล่ะกดดันกลั่นแกล้งเขาทุกอย่างล่ะ เหมือนคนมีกระบะกลางฝ่ามือจิตใจดีไหมสร้างบุญบารมีมีเมตตาไหมมีเป็นคนดีไหมเป็นทำไมไม่เห็นมีคนเห็นใจเลยมีแต่หาเรื่องใส่ร้ายอิจฉาริษยานั่นเป็นเพราะวิบากกรรมเจ้ากรรมนายเวรหรือกรรมเก่าที่เราไปหลงทำผิดโดยที่เราคาดไม่ถึง สุดท้ายเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผู้จัดการธนาคารเนี่ยก็เห็นความผิดปกติบางอย่างของผู้หญิงคนนี้เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ต้องการเอาเงินอะไรเลยเขาต้องการแค่เอาเงินขึ้นเช็ค เขาเริ่มเดาเหตุการณ์ต่างๆได้แต่ตอนนั้นตำรวจเนี่ยมากันแล้วกะจะใช้แผนรุนแรงแต่ผู้หญิงที่เป็นนักสืบเขาไปดูสถานการณ์ดูกล้องวงจรปิดว่าเอ๊ะทำไมผู้หญิงที่ถึงไปยิงผู้จัดการแล้วก็ไปที่บ้านไปที่ห้องเช่าก็เห็นสภาพห้อง ที่ถูกโยนของทุกอย่างออกมานอกนอกห้องและนอกบ้านละ ผู้หญิงคนนี้เขากลับมาเขาเห็นสภาพตรงนี้เขาเลยยิ่งสติแตกไปกันใหญ่เลย มันเลยทำให้เขากดดันทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็จะไปเอาเช็คเขาทุกอย่างโดนกดดันหมดผมบอกเลยนะบรรยากาศคนที่อยู่ในเขตการตรงนั้นนะ ไม่บ้าก็ฆ่าตัวตายอ่ะผมบอกเลย ดังนั้นผู้หญิงคนนี้พอเข้าไปธนาคารแล้ว ทุกอย่างเนี่ยมันเอื้อให้เขาต้องรับผลกรรมไม่โดนวิสามัญก็ติดคุกตลอดชีวิตอ่ะผมบอกเลย แต่ว่าบุญที่เขามีน้ำใจ ทำให้ตำรวจนักสืบผู้หญิงคนนี้รู้สึกเอะใจสงสัยไม่คิดว่าคนนี้จะเป็นคนตั้งใจฆ่าผู้จัดการและไม่คิดว่าคนนี้จะเป็นคนที่ปล้นธนาคาร ทุกอย่างเนี่ยตอนที่นักสืบโทรมาเพื่อจะเจรจา ก็มีพนักงานในธนาคารคนหนึ่งก็แอบตั้งกล้องไลฟ์สด ทำให้ผู้หญิงคนนี้ระบายความทุกข์ที่เขาเจอมาตั้งแต่แรกตอนที่เขามีลูกเขามาโดนทิ้งเขานู่นนี่โดนกลั่นแกล้งโดนนู่นนี่จนเขามาขึ้นจะเอาเช็คมาขึ้นเงินแต่ถูกกล่าวหาว่าเป็นโจรปล้นธนาคารอะไรอย่างเงี้ย ทำให้คนในโซเชียลออกมาให้กำลังใจหน้าธนาคารเต็มไปหมด แต่สงสัยถามไหมว่าอ้าวคนมีน้ำใจอย่างเขาทำไมถึงเกิดมาจน ทำไมคนมีน้ำใจหลายๆคนเกิดมายากจน เพราะว่าคนเหล่านั้นไม่ได้สร้างทานบารมีที่เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนหมู่มาก หรือไม่ได้มีการให้ทานกับผู้ที่มีศีลหรือมีบารมีในการที่จะปฏิบัติตัวเพื่อให้พ้นกิเลส หรือไม่ได้สร้างทานกับผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์หรือมีบุญบารมีเก่าในอดีตชาติเยอะๆ มันก็เลยไม่มีแรงส่งให้เขาได้มีโภคทรัพย์หรือร่ำรวย แต่เขาได้ช่วยคนให้ทานคนเฉพาะบุคคล แต่เป็นทานที่มีกำลังน้อย ไม่ได้มีกำลังเยอะ ทานที่เขาจะทำให้มีเจอนักสืบ มาช่วยเขาเจอผู้จัดการธนาคารสาขามาช่วยเขา เป็นเพราะเขามีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนคนอื่น เวลาเขาอยู่ที่ทำงานเขาก็ช่วยเพื่อนนะ มีน้ำใจกับเพื่อน เพื่อนก็รักเขานะ แต่เขามีน้ำใจในการพฤติกรรม แต่เขาไม่ได้สร้างทานโดยการให้ปัจจัยสี่กับผู้คน หรือให้กับปัจจัยสี่กับผู้ที่มีบารมีหรือมีศีล มันก็เลยไม่มีกำลังส่งหรือเนื้อนาบุญที่จะทำให้เขาร่ำรวยในชาติต่อๆไปนั่นเอง ตอนตอนนั้นก็คือ เอฟ บี ไอ ก็มาแล้ว กำลังจะเข้ามา ถ้าเข้ามาเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนวิสามัญแน่นอน เพราะเขาก็เข้ามาเขาต้องการสกัดป้องกันอ่าตัวประกัน ยังไงเขาก็ต้องเก็บคนที่ปล้นธนาคารอยู่แล้ว เขาไม่ปล่อยอยู่แล้ว เขาต้องรักษาตัวประกัน แต่ พอทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มจะคลี่คลาย มันก็มีตำรวจบางนาย กลับไปต้องการไม่ต้องการให้อ่าผู้หญิงคนนี้ หลุดไปได้ ก็เลยจะใช้แผนจู่โจม แต่ ตัวผู้หญิงคนนี้ผู้จัดการเนี่ย ก่อนที่เขาจะจะปล่อยให้ปล่อยตัวประกันให้ลูกน้องสองคนมาแล้วนะก่อนที่จะปล่อยตัวประกันผู้จัดการออกไปผู้จัดการบอกว่าเขาไม่ไป เขาจะอยู่กับเธออยู่กับผู้หญิงคนนี้จะอยู่เป็นเพื่อนเธอเพื่อจะช่วยเธอให้รอดผู้หญิงคนนี้บอกกับตัวผู้จัดการว่าถ้าเขาติดคุกขอให้ช่วยรับอุปการะอุปถัมภ์ลูกเขาด้วย ผู้จัดการนั้นได้ยินคำพูดนี้จากผู้หญิงคนนี้ผู้จัดการรู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้สติแตก ผู้หญิงคนนี้น่าสงสารมาก เพราะผู้จัดการรู้จากตำรวจแล้วว่า ลูกของผู้หญิงคนนี้ตายไปแล้วไม่ได้มีลูกแล้ว ผู้หญิงคนนี้เพิ่งมารู้ตอนหลังตอนที่แม่โทรมา หาเขา แล้วผู้หญิงนี้ก็เล่าให้ฟังว่าเขาไม่ได้ปล้นธนาคารเขาต้องการจะเอาเช็คเอาเงินไปให้ค่าข้าวกลางวันกับลูกแต่แม่ก็บอกว่าแกฟังฉันนะลูกแกตายไปแล้วแกเป็นอะไรทำไมแกยังไม่ปล่อย ผู้หญิงคนนั้นเลยได้สติ รู้ว่า ทุกอย่างเนี่ย มันเป็นเพราะเขาอะ คิดไปเองหมดเลยแต่เขาไม่ได้ อ่าไม่ได้มีสติเขาเลยไปฆ่าไอ้ผู้จัดการ ตอนสุดท้าย ผู้จัดการธนาคารก็เดินออกไปกับเขา แล้วก็มีนักสืบผู้หญิงคนนั้นก็ช่วยปกปกป้องเขา มันหมายความว่าถ้าเราเจอเหตุการณ์วิบากกรรมต่างๆในชีวิต ขอให้อย่าท้อใจ อย่ายอมแพ้ในการที่เราจะสร้างความดีในปัจจุบัน แม้มันไม่อาจจะเปลี่ยนแปลงดวงชะตาเราทั้งหมดได้ในทันที แต่มันก็เป็นเหตุปัจจัยที่จะเอื้อและช่วยให้เรานั้นมี คนคอยอุปถัมภ์เราเมื่อเราจำเป็นจริงๆอย่างกรณีนี้ ถ้าไม่มีผู้จัดการสาขาหรือบุญกุศลที่เขาเคยช่วยคนอื่นไว้ เขาไม่มีตำรวจนักสืบผู้หญิงคนนั้นคอยสกัดกั้นความคิดเห็นของไอ้ตำรวจที่จะเข้าไปเก็บเขาอะนะ ผมบอกได้เลยชะตากรรมผู้หญิงนี้ถูกยิงวิสามัญตายในธนาคารแน่นอน นั่นคือดวงชะตาแต่ดวงชะตามันก็มีเหตุว่าถ้าไม่ถูกยิงตรงนั้นก็ติดคุกแต่สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ก็ติดคุกนะยังไงก็ไม่รอดจากวิบากกรรมอ่ะแต่ถ้า เขารู้ชะตากรรมก่อนรู้วิบากกรรมตัวเองก่อน กรณีนี้ผู้หญิงคนนี้ก็จะไม่ติดคุก บอกได้เลย ถ้าเรารู้ล่วงหน้าผู้หญิงนี้ก็จะไม่ติดคุก ก็จะไม่ไปเอาเช็คตอนที่ผู้จัดการโดนปล้น และจะรอและไปหาทางอื่นและคิด ให้ไปหาคนช่วยคนนู้นคนนี้หรืออาจจะ มีคนมาช่วยให้เขาไม่ต้องเข้าไปตอนที่ผู้จัดการกำลังจะโดนปล้นแต่เพราะกรรมมันไม่ ปล่อย มันก็โดนใจให้เขาว่าเข้าไปพอดีจังหวะเลยเห็นไหมว่าบรรยากาศกรรมมันสร้างเหตุการณ์ปัจจัยต่างๆนานาให้เอื้อให้เรารับผลกรรมคนมีกรรมกรรมฝ่ามือเหมือนกันดังนั้นอยากจะดูกรรมฟรีก็เข้าไปที่เพจ Facebook อาจารย์ณรเสฏฐ์พญานาคาธิบดีเก้าพระองค์นะแจ้งกับแอดมินตอนนี้ก็คิวคิวกรกฎากำลังจะเต็มแล้วนะ ก็มาที่ศูนย์ในฌานการ์เด้นก็คือฟรีนะครับแต่ออนไลน์ผมเก็บเงินแต่ผมอยากให้ดูฟรีมากกว่าส่วนใครอยากจะเมตตาผลิตภัณฑ์เทียนหอมฌานก้านไม้หอมฌานผลิตภัณฑ์ของฌานเนี่ยเพื่อช่วยเหลือผลิตภัณฑ์ของผมก็ผมก็กราบขอบคุณขอให้ทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ช่วยกันติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมมีความตั้งใจอยากจะสร้างบารมี แล้วเพื่อ ช่วยคนมีกรรมการฝ่ามือหรือคนที่มีบุญสัมพันธ์กันเนี่ยเป็นลูกหลานพญานาคเนี่ยให้มีการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาให้ชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยขึ้นก็ด้วยบารมีขององค์พ่อพญานาคพญานาคาเก้าพระองค์นะแล้วก็บอกทุกคนเลยว่าผมมีความหวังดีให้ทุกคนนั้นประสบความสุขความเจริญร่ำรวยด้วยกันนะครับเพราะผมก็จะได้บารมีด้วยและการที่ผม แนะนำต่างๆก็เป็นการให้ธรรมะเป็นทานฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบิ๊กหามาเล่าด้วยนะครับแล้วเราจะมีชีวิตที่ดีและก็ผ่านอุปสรรคเปลี่ยนดวงชะตาไปด้วยกันนะครับก็ขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนากันนะครับแล้วก็มาเจอกันได้ที่สุขในฌานการ์เด้นนะครับขอบคุณครับ
มูจุดที่บิ๊กหามาเล่า ไปเที่ยววัดเก่าๆบอกเล่าเรื่องราวมูไปไหว้พระทำบุญให้ใจ